สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นกระบอกน้ำครับทุกคนเป็นขวดน้ำนะครับอันนี้เป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยทุกคนเป็นไซส์ขนาด 500ml เป็นขวดน้ำแบบนี้ ธรรมดาเลยนะครับมีหลายสีอยู่นะครับสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้เป็นขนาด 500ml นะครับคือผมเห็นว่ามันใบหนึ่งนะมันถูกดีใบหนึ่งแค่แบบสิบห้าบาทอะประมาณสิบกว่าบาทเท่านั้นเองครับเป็นฝาเกลียวธรรมดาแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านในนี่มีที่นะครับเป็นที่กันน้ำนะครับเวลาเราเทน้ำนะครับน้ำมันจะไหลออกมาเป็นเป็นหน้าดีนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับประมาณนี้ไซส์ขนาดกำลังดีเลยนะครับ 500ml อ่าสวยดีมีหลายสีนะใบหนึ่งสิบกว่าบาทเองนะครับเดี๋ยวมาลอง test ใส่น้ำดูนะครับนี่นะครับลองมาใส่น้ำมาให้ดูแล้วทุกคนไอตัวรีดน้ำเขาว่าทำงานดีมากเลยนะเวลาที่เราเทนะครับเวลาที่เราเทน้ำนะทุกคน ให้เทด้านนี้นะมันจะมีด้านรูเดียวกับรูที่เป็นรูหยักๆสองรูแบบนี้นะเทด้านนี้นะครับแล้วแล้วดูน้ำนะเวลาที่เราเทมานี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะอ่าเนี่ยเทออกมาอย่างนี้ได้เลยทุกคนอ่านะเทดีมันจะคุมน้ำได้อะมันจะคุมทิศทางของน้ำได้ดีนะครับไม่ต้องกลัวตัวนี้หลุดออกมาเรากดเข้าไปแน่นนิดนึงเวลาที่เราใส่ฝาตัวนี้เข้าไปในตัวรีดน้ำเนี่ยนะครับแล้วกดเข้าไปแก๊กอย่างกดเข้าไปให้แน่นหน่อยได้ไม่หลุดมาหรอกเวลาที่เราเทน้ำอ่ะมันไม่ได้มีแรงดันอะไรมากขนาดนั้นนะครับเนี่ยกดเข้าไปให้มันดันแก๊กนิดนึงนะครับมันก็จะล็อกอยู่แล้วแล้วเวลาเทน้ำมันก็จะออกมาแล้วอากาศก็จะเข้าจากด้านบนเข้าไปเออโอเคนะครับใบหนึ่งสิบบาทสิบกว่าบาทเท่านั้นเองหมอเอามาสี่ใบเนี่ยไปลองดูนะครับใครกำลังมองหาพวกขวดน้ำอะไรพวกนี้อยู่นะก็ลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมชี้เป้านะครับแล้วก็แปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะมารีวิวกันให้ดูสั้นๆแบบนี้นะครับผมใช้งานได้ดีนะครับราคาถูกดีแล้วก็ทรงสวยดีมีหลายสีด้วยนะครับ My Bottle นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ